สวัสดี วันนี้ก็พามาเก็บเห็ดอีกแล้ว เห็ดเยอรมันนะคะ สังเกตป่าเนอะ สังเกตป่าที่นี่นะ ป่าที่นี่เดินง่าย ปลอดภัย ปึ้ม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  <laughs> ได้เข้าป่าแล้ว อารมณ์ดีมาก เพราะเป็นคนชอบธรรมชาติ เห็นแล้ว เห็นไหมล่ะว่าดอกมันเล็กน่ารักมากเลย ว้ายถ้าแก่ทีหลังไม่เก็บจะจะเลือกเก็บแต่อันดีๆนะ อันแก่ไม่เก็บเด้อ ขี้เกียจไปล้าง เห็ดเยอะแต่ว่าเราขี้เกียจล้าง บางทีเห็ดบางอย่างเราไม่รู้จักว่ากินได้หรือเปล่าเราก็ไม่เอาไปนะ <laughs> เออนี่นะยายสี คิดถึงพี่สาวเนาะ โอ้ย วันไหนจะไปตีตั๋วให้ยายสีมาเก็บเห็ดสักครั้งหนึ่งนะ ยายสีไม่สีก็เปลือกนะ อืมสังเกตป่านะคะ ป่าเยอรมัน เข้าป่าสบาย อันนี้อันนี้ก็เป็นร้านที่พังแล้ว เอ้ย เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา ลูกขอมาเดินเที่ยวนะคะ สามีไปไหนวะกลัวแล้ว เดินคนเดียวก็กลัว